ฟ้องได้เลย แจ้งความเอาตำรวจจับได้เลยเอาให้ตายบอกเลยคือผมไม่ชอบการขายแบบนี้วันนั้นผมเข้าไปในขับรีโวเหมือนกันโพสต์อวดเลย
อ๋อ อืม อืม
ผมเข้าไปคอมเมนต์เลยพี่โดนบวกราคาเข้าไป 50,000 ไอ้ 50,000 เนี่ย คือเงินที่เขาเก็บพี่ไปแล้วล่วงหน้า ตอนนี้ผมเจอแปลกๆมาเว้ย
อะไร
ยาริสคอร์ส
ทำไม
รถเพิ่งเปิดตัวได้ไม่กี่เดือน
อืม
ตอนนี้แม่งยังรอ 3-4 เดือนอยู่เลย จองเข้ามา เซลล์ที่ไหนไม่รู้ เปิดดอกเบี้ย 0% จ้า
ดอกเบี้ยศูนย์เหรอคุณเหลียง
ผ่อน 48 งวด ยาริสคอร์สนะ ตัวใหม่ๆเลยนะ
เฮ้ยมันเพิ่งเปิดตัวเนาะ
มันเป็นไปไม่ได้
ใช่
แล้วมีนี่อีกรีโว4ประตูยกสูง ขับ 2 Prerunner
ใช่หก ดอกเบี้ย0%ผ่อน84งวด
จริงๆเนี่ยไอรีโวเนี่ยดอกเบี้ยศูนย์มันมี
ใช่ครับ
แต่มันผ่อนยาวไม่ได้
ใช่84งวดนี่ไปนไปไม่ได้นะ
แล้วทั้งสองเคสเนี่ยทั้งยาริสคอร์สทั้งรีโว4ประตูเนี่ย
อืม
เห็นเขาบอกว่าดอกเบี้ยศูนย์ไม่พอนะ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งแถมอุปกรณ์ครบ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ในยาริสคอร์สยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยไม่เคยเจอเลยดอกเบี้ย 0%เนี่ยมาเจอไอ้เจ้าเนี้ยเสนอมาได้ไงไม่รู้ของโอไปสืบตัวรีโวมาใช่ไหมผมไปล่อซื้อตัวยาริสคอร์สมาคือยาริสคอร์สลูกค้าผมอะดอกเบี้ยศูนย์ผ่อน4
คือโอ เรโวใช่ อ๋อ อืม
ปีเป็นไปไม่ได้แถมประกันด้วยแถมอุปกรณ์ตกแต่งด้วยเป็นไปไม่ได้รู้ว่าเจออะไรมา
อืม เจออะไรมาครับ
บวกราคารถจ้า
อ๋อเหมือนกันเลยคุณเหลียง
เหมือนกันเลยเหรอ
ของโอก็บวกราคารถเหมือนกันคือของโอเนี่ยโดนบวกราคารถไป50,000
ของรีโวเนี่ยไอ้ดอกเบี้ยศูนย์ผ่อน84 งวดเนี่ยแถมประกันภัยอุปกรณ์ครบโดนบวกราคาไป 50,000 แล้วว่าบอกลูกค้าดอกเบี้ยศูนย์
ใช่ครับเท่ากับว่า ลูกค้าเนี่ยจะได้ รถในราคาที่แพงขึ้นกว่าปกติ
ไอ้ 50,000ที่บวกเข้าไปในราคารถนั่นแหละ
มันคือดอกเบี้ย
มันคือดอกเบี้ย
ที่ลูกค้าจ่าย
ที่ลูกค้าจ่ายเอง
ใช่ครับ
นะแล้วจะมาบอกดอกเบี้ยศูนย์ได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมของผมก็เหมือนกันยาริสคอร์สเนี่ยลูกค้าดีใจโอ้โหได้ดอกเบี้ย 0% มา
อืม
ไม่มีที่ไหนขายได้ไม่มีที่ไหนเคยให้เลยที่นี่ให้ผมมาดูแกะรหัสดูล่อซื้อมา
อืม อืม
โดนบวกราคาเข้าไป3 หรือ 50,000นี่แหละ
จริงๆแล้วลูกค้า
อืม
ส่วนใหญ่อะ
อืม
ก็จะไม่รู้เพราะว่าเซลล์ส่วนใหญ่เลยนะที่โอเจอมาจะไม่แจ้งลูกค้า
อืม อืม
ว่าแบบเป็นการบวกราคามาลูกค้าจะรู้มาอีกทีก็คือสัญญาเช่าซื้อมาถึงตัวลูกค้าแล้ว
อืม จริง
ก็คือรับรถไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
จริงคือถ้าเซลล์เขาบอกตั้งแต่แรก
อืม
อ่ะอันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้
อ่าแล้ว
ว่า ถ้าเซลล์เขาแจ้งว่าเนี่ยผมบวกราคารถเข้าไปให้พี่นะในราคารถ
อ่า
50,000 บาทตรงนี้ก็เหมือนเป็นดอกเบี้ยที่พี่จ่ายมาแล้ว
อืม
แจ้งลูกค้าไปเลย
ถ้าลูกค้ารับได้โอเคก็ไม่มีปัญหา
ถ้าลูกค้ารับทราบ
ใช่ครับ
มันก็ทำอะไรเขาไม่ได้แต่ถ้าเกิดอยู่ดีไปแอบบวกเขาเนี่ยแล้วก็ไปบอกไปเขียนว่าเนี่ยบวกค่าซับดาว
อืม
50,000 ถึงเวลาไม่ได้เอามาซับดาวเอาไปรวมในราคารถก็เหมือนลูกค้าจ่ายดอกเบี้ยไปแล้ว
อืม ใช่ครับ
อย่างเงี้ยไม่ใช่ดอกเบี้ยศูนย์นะ
อืม
อย่างเงี้ยฟ้องได้เลยแจ้งความเอาตำรวจจับได้เลยเอาให้ตายบอกเลยคือผมไม่ชอบการขายแบบนี้เพราะมันเหมือนมิจฉาชีพมันไม่ใช่เซลล์มันมีวิธีตรวจสอบดอกเบี้ยศูนย์คำนวณง่ายมาก
อ๋อ อื ม เซลล์ขายรถ อืม
คุณเอาราคารถ ลบเงินดาว
แค่นั้นจบเลย
ยังไม่จบ <laughs> เอาราคารถลบเงินดาวนะครับจะได้เป็นยอดจัดไฟแนนซ์
อ่า อืม
ยอดกู้นั่นแหละ
อ่า
แล้วเอายอดกู้เนี่ยหารจำนวนงวดได้เลย
แค่นั้นจบ
เพราะมันเป็นดอกเบี้ยศูนย์ไง
ใช่มันไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไง
สมมติแล้วกันนะผมทำโจทย์ข้อหนึ่งขึ้นมาให้ดู Revo 4 ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ 2.4 มิตร
อืม
956 956,000 สมมุติดาว 25% นะครับ ดอกเบี้ยศูนย์84 งวด
อืม
คำนวณยังไงลบ 25% เงินดาวก่อน ยอดจัดเท่ากับ 717,000 นะครับแล้วหาร 84 งวดได้เลย นะครับ 84 งวดได้เลย ค่างวดต้องได้เท่ากับ
ก็จะ
8536 แต่ถ้าเกิดหารมาแล้วค่างวดไม่ตรงค่างวดเยอะกว่าที่เราคำนวณเอง
อืม
นั่นคือไม่ใช่ดอกเบี้ยศูนย์ราคารถ 956,000 เนี่ยบวกซับดาว 50,000 เท่ากับราคารถ 1,600,000
1 ล้าน ใช่ลูกค้าก็จะได้รถที่ราคาแพงกว่า
ไอ้ 50,000 เนี่ยเขาเก็บดอกเบี้ยลูกค้าไปแล้ว
อืม
แล้วจะมาแจ้งลูกค้าว่าดอกเบี้ยศูนย์ได้ยังไง นะครับถ้าท่านไหนเจอแบบนี้นะครับ ไปเช็คดูนะไป recheck ดูนะราคารถหักเงินดาวเสร็จได้ยอดกู้ไฟแนนซ์เอายอดกู้หรือยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยมาหารจำนวนงวด
อืม
ถ้าตรงนั่นคือดอกเบี้ยศูนย์ที่แท้จริงแต่ถ้าไม่ตรงคุณไปแจ้งความคุณไปร้องเรียนสคบคุณไปฟ้องเลยนะไปเอาเงินก้อนนี้กลับมานะคือเราเป็นห่วงลูกค้า
ใช่ครับ หรือ อ่า ลูกค้าเข้าใจ
ปัจจุบันนี้มันมีการขายหลายรูปแบบมากซึ่งหนึ่งเนี่ยมันทำให้เรา เหมือนกับเราขายแพงอ่ะ
อืมแล้วลูกค้าไม่รู้ไง
คือลูกค้าไม่รู้ไงจริงๆเราขายถูกต้องตามจรรยาบรรณนะแล้วก็เราไม่ได้ขายแพงกว่าที่อื่นนะแต่พอมาเจอไอ้แบบเนี้ยเสนอให้ลูกค้าไปลูกค้าส่วนใหญ่ไม่เข้าใจไม่รู้นึกว่าถูกจริงๆมันโดนของแพงมา
เออ ลูกค้าในขับส่วนใหญ่อะก็คือแบบว่าได้มาอย่างเงี้ยก็จะแบบเอามาอวดกันว่าแบบโอ๊ยผมได้ถูกกว่านู่นนี่นั่นอะไรแต่จริงๆแล้วอะ
จริง
ใช่ลูกค้าเนี่ยคือโดนบวกมาเยอะมาก
โดนบวกราคา วันนั้นผมเข้าไปในขับรีโวเหมือนกัน มีลูกค้าโพสต์อวดเลย
อืม
ผมเข้าไปคอมเมนต์เลยพี่โดนบวกราคาเข้าไป 50,000 ไอ้ 50,000 เนี่ย คือเงินที่เขาเก็บพี่ไปแล้วล่วงหน้า
จริงๆแล้วการที่เราได้ของถูกมามันก็ต้องตรวจสอบเยอะนะมันไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะ
พอดีเขาบอกว่าเขามาโชว์ว่าเขาได้ส่วนลด 100,000แต่พอผมไปตรวจดูเอ้าโดนบวกมา
อ่า
50,000 เอ้าส่วนลดพี่ได้จริงๆ 50,000 เองนี่
ใช่มันไม่ถึงแสนลูกค้าคือลูกค้าจะต้องดูดีๆ
มันมีหลายเคสนะบางเคสแบบเอาไปแจ้งลูกค้าว่าได้ให้ส่วนลดเพิ่ม
อืม
ให้ส่วนลดเยอะ
แต่จริงๆแล้วก็บวกไปราคานั่นแหละ
จริงๆก็บวกเข้าไปในราคารถแล้วบางเคสก็บอกได้ดอกเบี้ยถูกมา
ใช่ อืม
โดนบวกราคาไปแล้ว
อืมอันนี้ลูกตอนเนี้ยที่ดูคลิปอยู่แล้วแบบกำลังดูข้อเสนออยู่แล้วเอ้ยมีความเอะใจว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะสอบถามเราได้นะ
เยอะแยะไปหมด ทักเข้ามาลิงก์ไลน์ใต้คลิปลิงก์ Facebook ใต้คลิปหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้
อืม อืม
นะฮะผมฝากไว้นิดนึงผมฝากวิธีคำนวณไว้ให้เลย
อืม
นะครับถ้าดอกเบี้ยศูนย์เมื่อกี้พูดไปแล้ว
อืม
ว่าคำนวณยังไงง่ายมากอีกตัวที่จะฝากไว้ให้คือวิธีการคำนวณค่างวดนะครับเผื่อลูกค้าเจอดอกเบี้ยถูกมาแต่ไม่รู้ว่าดอกเบี้ยถูกเนี่ย
อืม
เป็นดอกเบี้ยถูกจริงๆหรือเปล่า
มันจะยากไปว่าวิธีการคำนวณทั้งว่าให้
ไม่ยากหรอก ราคารถนะครับเท่ากับ ยอดดาวบวกกับยอดกู้ไฟแนนซ์อันนี้เป็นบรรทัดแรกก่อนนะ
อืม
เพราะฉะนั้น คุณต้องหา ยอดกู้ไฟแนนซ์ออกมาก่อนโดยการเอาราคารถลบเงินดาวจะได้ยอดกู้ไฟแนนซ์
อ่าใช่
ทีนี้ค่างวดจะเท่ากับ ยอดกู้ไฟแนนซ์คูณดอกเบี้ยต่อปีนะครับ แล้วคูณ จำนวนปีที่ผ่อน
อืม
เสร็จปุ๊บเอากลับมาบวกกับยอดกู้ไฟแนนซ์
ใหม่อีกรอบนึง
นะครับ แล้วหารด้วยจำนวนงวด
ก็นั้นก็จะได้ค่างวดที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับถ้าค่างวดตรงแปลว่าดอกเบี้ยก็ตรง
อืม
ถ้าคำนวณตามนี้แล้วดอกเบี้ยตามนี้แล้วค่างวดออกมาไม่ตรงแปลว่าดอกเบี้ยก็ผิดติดต่อหาเหลียงกับโอก็ได้เดี๋ยว recheck ให้ดอกเบี้ย
แต่ละ
0% มีนะครับแต่ผ่อนสั้นกว่า
อ่าใช่ครับ
คือมันผ่อนไม่ถึง84งวดถ้าใครเจอดอกเบี้ยศูนย์ผ่อน84งวดคุณโดนบวกราคารถมาแล้ว
อ่า แต่ถ้าอยากผ่อนระยะยาวอยากได้ดอกเบี้ยถูกมี
มี
อันนี้เรามี
ผ่อนยาวดอกเบี้ยถูกมี
อ่าเลยนะ
ไม่บวกราคานะ
อืมไม่มีบวกราคาแน่นอน
ไม่มีบวกราคาแน่นอนนะครับ
ของแถมก็จัดเต็มให้ตามที่แบบจำเป็นกับรถเลย
ของแถมปกติ
อืม
ใช่ครับเราเป็นห่วง
กัน อืม
ลูกค้าด้วยนะเหตุผลหนึ่งคือเราเป็นห่วงเพราะว่าลูกค้า ไม่รู้เยอะมากคำนวณดอกเบี้ยไม่เป็นคำนวณค่างวดไม่เป็นก็เยอะมากนะครับ
ใช่อันนี้มันก็ยากนะเพราะว่าลูกค้าเขาก็ไว้ใจเซลล์อะเนาะ
ขนาดเป็นเซลล์ใหม่บางคนยังคำนวณไม่เป็นเลย
ยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็โอก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดหัวใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับ
ยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ขอบคุณเหลียงนะครับ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
ถ้าใครสนใจที่จะจองรถกับเรานะครับหรือว่าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษแคมเปญดีๆนะครับช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับรอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ